สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฮอตเซียวันนี้เรามาอยู่ที่ชเวดากอง Pagoda นะครับ เป็นปาโกด้าที่สวยมากนะครับ ด้านซ้ายนั้นจะเป็นเจดีย์ไม้นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น เจดีย์ทองคำนะครับ ตรงนี้เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถ อุโบสถของพระ ทุกคนเข้ามานี่ต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถอด ถุงเท้านะครับ มีประชาชนเข้ามาทั้งคนแก่ทั้งเด็กทั้งเล็กแล้วก็ มาสวดมนต์กันนะครับ มาสวดมนต์ตรงนี้มีตู้บริจาค สำหรับชาวต่างชาติและเสียเงินแปดดอลลาร์นะครับ แต่ว่ามีคนลักไก่คือนะคนนี้นะดูไว้ว่ามันจะไม่เสียตังค์นะครับ แต่สุดท้ายก็โดนรปภนะครับ จับไปเรียกค่าไถ่แปดดอลลาร์นะฮะ ขอถ่ายรูปด้วย นี่ครับคอมพิวเตอร์ฮอตเอเชียครับเที่ยวสะใจครับกับฮอตเอเชีย ตั้งขายขายให้หรอ